สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง อยู่กับพนมจักรชัยเห็นอะไรก็ถ่าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหน่อยๆเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ยามมาเปิดน้ำพี่น้อง เปิดน้ำใส่ต้นไม้ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศเย็นสบายพี่น้อง อากาศเย็นๆยามมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง วิวสวยๆ ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้สวยๆพี่น้อง นี่เป็นดอกสีขาวพี่น้อง สีขาว บรรยากาศหน้าบ้านยามมื้อเช้าพี่น้อง บ้านวิวสวยๆ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง